สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงเนื้อใส่สับปะรดนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อ มีสับปะรด มีใบโหระพา กะทิ แล้วก็เครื่องแกงค่ะ ตอนนี้อ้อก็เอากะทิลงไปตั้งไฟเนาะ เราจะใส่กะทิพอประมาณเพื่อให้ผัดพริกแกงได้ เดี๋ยวพอกะทิเริ่มเดือดเนี่ย อ้อจะใส่พริกแกงลงไป แต่ว่าเราเคี่ยวกะทิให้มันเดือดก่อนให้มันแตกมันแล้วเราค่อยเอาพริกแกงใส่ลงไป ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่พริกแกงลงไปแล้วเนาะ คนให้พริกแกง เข้าเป็นเนื้อเดียวกับกะทิอะค่ะ แล้วก็พอพริกแกงกับกะทิเริ่มแตกมัน เดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ มันเริ่มแตกมันแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อลงไปแล้วค่ะ มาเลย เอาเนื้อใส่ลงไป เราจะรวนเนื้อกับพริกแกงให้เข้ากัน เพื่อให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ กะทิกับเครื่องแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อ ทำให้มันแบบชูรสชาติของเนื้อให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อจะใส่น้ำปลากับซีอิ๊วขาวตามลงไป ทีนี้น้ำปลากับซีอิ๊วขาวเนี่ยเรากะปริมาณเอา ค่อยๆชิมใส่ทีละน้อย ชอบเค็มมากใส่มาก ชอบเค็มน้อยใส่น้อย อันนี้อ้อค่อยๆใส่ ที่บ้านอ้อจะไม่ค่อยกินเค็มกันสักเท่าไหร่ ก็เลยจะใส่ไม่ได้เยอะ แล้วเดี๋ยวเรารวนเนื้อกับพริกแกงให้มันเข้ากันสักพักหนึ่ง แล้วเราจะเอากะทิที่เหลืออยู่อะค่ะมาใส่อยากให้ดมกลิ่นแบบเนื้อกับพริกแกงมากเลย มันหอมมากเลยค่ะ ถ้ามันทะลุจอออกมาได้ ทุกคนจะรู้เลยว่ามันหอม หอมมากๆ อันนี้ก็แอบชิมนิดนึงว่าเค็มไหม มาค่ะ มาเลย เราใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สับปะรดลงไปค่ะ คนสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาใส่สับปะรดลงไป อันนี้อ้อใช้สับปะรดหนึ่งหัว แล้วเราก็ จะ ตั้งไฟ ให้สับปะรดกับเนื้อ เดือดได้ที่แล้วก็ให้ น้ำแกง ซึมเข้าเนื้อสับปะรด และเนื้อ ก่อน มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือใส่ใบโหระพาเพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกง คร่าวๆแกงเนื้อใส่สับปะรดก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จกันว่ามันจะดูน่ากินขนาดไหน อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวอ้อจะปิดแก๊ส เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อ้อขอจบคลิปการสอนทำแกงเนื้อ